เอ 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 โอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ลูกชาย ลูกชายง่วงนอนค่ะ มื้อนี้แม่บ่
นอน โอ้ย เสียงไก่จ้าพี่น้องค่ะ เสียงไก่ค่ะ
ปล่อยนอนกะบ่นอนค่ะ พี่น้องจ๋า อ่ะ นอน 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 นอนซะ นอนช้า อ่ะ นอนช้า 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 อ่ะ นอน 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 มา พี่น้องจ๋า <laughs> หลับหรือยัง อ่ะ ง่วงหรือยัง <laughs> อ่ะ ง่วงหรือยังคะ อ่ะ ง่วง
นอนยามมื้อแลงอย่าลังเด้อ อย่าลังเด้อ ลูกชาย ลูกชายแม่ อย่าลังนอนเด้อ อ่ะ เอ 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 ก
ล่อมแล้ว มากล่อมแล้ว มากล่อมแล้ว นอน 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 บ่เห็นหน้าแม่บ่มีแฮงจ้าพี่น้องค่ะ บ่เห็นหน้าแม่บ่มีแฮงนอนค่ะ
นอนซะ อ่ะ นอนซะหล่า หลับตาแม่สิกล่อม <laughs>
อ่ะ นอนซะหล่า
เมื่อไหร่จะหลับ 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 จะไปทำธุระแล้ว ล้างถ้วยล้างชามแล้ว นอน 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 นอน
เอ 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 โอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ลูกชาย ลูกชายง่วงนอนค่ะ มื้อนี้แม่บ่
นอน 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 รีบนอน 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 หุ่นเสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขัน
ว่างค่ะ มื้อนี้แม่บ่ว่าง แม่บ่ว่างค่ะ เลยบ่มีเวลากล่อมลูกนอนเลยค่ะ เลยบ่มีเวลากล่อมนอนเลย แม่บ่กล่อมนอนบ่กลัว
เมื่อไหร่จะหลับ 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 จะไปทำธุระแล้ว ล้างถ้วยล้างชามแล้ว นอน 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 นอน
หรือยังคะ ง่วงหรือยังคะ ชอบ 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 ชอบค่ะพี่น้อง ชอบ ชอบ ชอบนอนเปลจ้า ชอบนอนเปล
<laughs> ต้องให้
หรือยังคะ ง่วงหรือยังคะ ชอบ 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 ชอบค่ะพี่น้อง ชอบ ชอบ ชอบนอนเปลจ้า ชอบนอนเปล
<laughs> ต้องให้
นอนซะหล่า อ่ะ นอนซะหล่า หลับตาแม่สิกล่อม แม่สิกล่อม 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 บ่นอนจักเทื่อจ้าพี่น้องค่ะ บ่นอนจักเทื่อค่ะ บ่นอนจักเทื่อ บ่นอนจักเทื่อ
กล่อม ให้กล่อมให้กวยค่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว
ว่างค่ะ มื้อนี้แม่บ่ว่าง แม่บ่ว่างค่ะ เลยบ่มีเวลากล่อมลูกนอนเลยค่ะ เลยบ่มีเวลากล่อมนอนเลย แม่บ่กล่อมนอนบ่กวน <laughs>
เอา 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 นอน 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 ยามมื้อแลง นอนยามมื้อแลงอย่าลังเด้อ อย่าลังเด้อ ลูกชาย ลูกชายแม่ อย่าลังนอนเด้อ อ่ะ เอ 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 เมื่อไหร่จะหลับ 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 จะไปทำธุระแล้ว ล้างถ้วยล้างชามแล้ว นอน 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 นอนซะ อ่ะ นอนซะหล่า หลับตาแม่สิกล่อม <laughs> <laughs> อ่ะ นอนซะล่ะ อ่านให้ฟังแล้ว อีก เอก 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 เอกแล้ว ได้ยินบ่ โอ้ย เสียงไก่จ้าพี่น้องค่ะ เสียงไก่ค่ะ นอนแล้วจ้า นอนแล้ว นอนแล้ว โอ้ย เป็นจั่งใดน้อจ้า ทางบ้านพี่น้อง ลูกทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งซี้บ่ค่ะ
ปล่อยนอนกะบ่นอนค่ะ พี่น้องจ้า อ่ะ นอน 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 นอนซะ นอนช้า อ่ะ นอนช้า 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 อ่ะ นอน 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 มา
<laughs> เอา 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 นอน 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 ยามมื้อแลงอะ แล้วจะไปทำธุระแล้ว นอน นอนเด้อ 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 อย่ามากวนแม่เด้อ นอน รีบนอน รีบนอน นอน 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 รีบนอน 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 หุ่นเสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขัน ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่กล่อมแล้ว กล่อมแล้ว นอนซะ นอนซะ <laughs> เอา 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 นอน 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 ยามมื้อแลง กล่อม ให้กล่อมให้กวยค่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว
กล่อมแล้ว มากล่อมแล้ว มากล่อมแล้ว นอน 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 บ่เห็นหน้าแม่บ่มีแฮงจ้าพี่น้องค่ะ บ่เห็นหน้าแม่บ่มีแฮงนอนค่ะ ปล่อยนอนกะบ่นอนค่ะ พี่น้องจ้า อ่ะ นอน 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 นอนซะ นอนช้า อ่ะ นอนช้า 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 อ่ะ นอน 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 มา ปล่อยนอนกะบ่นอนค่ะ พี่น้องจ้า อ่ะ นอน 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 นอนซะ นอนช้า อ่ะ นอนช้า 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 อ่ะ นอน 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 มา พี่น้องจ้า <laughs> หลับหรือยัง อ่ะ ง่วงหรือยัง <laughs> อ่ะ ง่วงหรือยังคะ อ่ะ ง่วง
เป็นจั่งซี้บ่ ลูกข่อยถ้าบ่ได้นอนเปลบ่นอนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ต้องนอนเปลค่ะ ต้องนอนเปล ต้องนอนเปลแล้วก็ให้กล่อม ให้ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่กล่อมแล้ว กล่อมแล้ว นอนซะ นอนซะ
นอนซะล่ะ อ่ะ นอนซะล่ะ หลับตา แม่สิกล่อม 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 บ่นอนจักเทื่อจ้าพี่น้องค่ะ บ่นอนจักเทื่อค่ะ บ่นอนจักเทื่อ บ่นอนจักเทื่อ
อ่านให้ฟังแล้ว อีก เอก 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 เอกแล้ว ได้ยินบ่ <laughs> เอา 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 นอน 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 ยามมื้อแลง นอนซะ อ่ะ นอนซะล่ะ หลับตา แม่สิกล่อม <laughs>
อ่ะ นอนซะล่ะ
ปล่อยนอนกะบ่นอนค่ะ พี่น้องจ้า อ่ะ นอน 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 นอนซะ นอนช้า อ่ะ นอนช้า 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 อ่ะ นอน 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 มาแล้ว จะไปทำธุระแล้ว นอน นอนเด้อ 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 อย่ามากวนแม่เด้อ นอน รีบนอน รีบนอน กล่อม ให้กล่อมให้กวยค่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว น้องจ้า หลับหรือยัง อ่ะ ง่วงหรือยัง อ่ะ ง่วงหรือยังคะ อ่ะ ง่วง กล้วยเนาะค่ะ <laughs> อ่ะ นอน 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 อ่ะ นอนซะ นอนซะ จะไปทำธุระ นอน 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 รีบนอน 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 หุ่นเสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขัน <laughs> เอา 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 นอน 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 ยามมื้อแลงแล้ว จะไปทำธุระแล้ว นอน นอนเด้อ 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 อย่ามากวนแม่เด้อ นอน รีบนอน รีบนอน เมื่อไหร่จะหลับ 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 จะไปทำธุระแล้ว ล้างถ้วยล้างชามแล้ว นอน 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 รีบนอน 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 หุ่นเสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขัน
เอ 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 โอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ลูกชาย ลูกชายง่วงนอนค่ะ มื้อนี้แม่บ่
เป็นจังซี่บ่ ลูกข่อยถ้าบ่ได้นอนเปบ่นอนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ต้องนอนเปค่ะ ต้องนอนเป ต้องนอนเปแล้วก็ให้กล่อม ให้นอน นอน นอน รีบนอน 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 หุ่นเสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขันแล้ว เสียงไก่ขัน ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่กล่อมแล้ว กล่อมแล้ว นอนซะ นอนซะ นอนยามมื้อแลงอย่าลังเด้อ อย่าลังเด้อ ลูกชาย ลูกชายแม่ละ อย่าลังนอนเด้อ อะ เอ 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 กล่อม ให้กล่อมให้กล้วยค่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว นอนยามมื้อแลงอย่าลังเด้อ อย่าลังเด้อ ลูกชาย ลูกชายแม่ละ อย่าลังนอนเด้อ อะ เอ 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 นอน โอ้ย เสียงไก่จ้าพี่น้องค่ะ เสียงไก่ค่ะ
หลับ หลับได้แล้ว อ่ะ หลับได้แล้ว ไป แม่จะไปทำธุระแล้ว บ๊ายบายก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เสียงไก่ก็โอกอีโอกโอก โอกอีโอกโอกอยู่พุ้นค่ะ อ้าว
มากล่อมแล้ว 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 นอน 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 บ่เห็นหน้าแม่บ่มีแฮงจ้าพี่น้องค่ะ บ่เห็นหน้าแม่บ่มีแฮงนอนค่ะ
เอา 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 นอน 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 ยามมื้อแลง กล้วยเนาะค่ะ เอา นอน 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 อ่ะ นอนซะ นอนซะ จะไปทำธุระ นอนยามมื้อแลงอย่าลังเด้อ อย่าลังเด้อ ลูกชาย ลูกชายแม่ละ อย่าลังนอนเด้อ อะ เอ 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 เอ
หลับ หลับได้แล้ว หลับได้แล้ว ไป แม่จะไปทำธุระแล้ว บ๊ายบายก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ก้อมแล้ว ก้อมแล้ว นอนซะ นอนซะ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ก้อมแล้ว ก้อมแล้ว นอนซะ นอนซะ
โอ้ย นอนกะบ่นอนค่ะพี่น้องจ้า อ่ะ นอน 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 นอนซะ นอนช้า อ่ะ นอนช้า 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 อ่ะ นอน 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 มา
เสียงไก่กะโอกอีโอกโอก โอกอีโอกโอกอยู่พุ้นค่ะ อ้าว ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ก้อมแล้ว ก้อมแล้ว นอนซะ นอนซะ